ของผู้ใด
น่าจะเป็นของเรานั่นแหละ
อืม
อะไร
ของน้อง
ของคนเนี้ยไม่เป็นไรไม่ นะครับผม นี่วันนี้เราให้ดูก่อน ตรงนี้ ไปถากมาไม่รู้ว่าถากมาจากไหนเหมือนกัน
ครับ
อยู่ตรงนี้อะไรกัน ปา โหดมากนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาปรับ ตรงเนี้ยให้เท่ากันเอาตรงนี้ให้เท่าตรงนี้
ครับ
เรียบร้อยปุ๊บนะก็ไล่ลงมาแค่นี้นี่เดี๋ยวเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะมาเก็บขอบนิดนึง
ใช่ครับ
โอเค เพื่อนกันใช้ผ้าผืนเดียวกันได้นะ
ครับผม
ถ้าเป็นคนละคนกันผมจะเปลี่ยนผ้าด้วยนะครับ อันจริงๆเพราะว่าตอนนี้มันช่วงแบบช่วงอันตรายช่วงโควิด
ครับผม
เราจะต้องแบบ รักษาพื้นฐานความปลอดภัยของลูกค้าให้เต็มที่ ลูกค้าปลอดภัยเราก็ปลอดภัยเราปลอดภัยลูกค้าก็ปลอดภัยเนี่ยคิดแค่นี้ง่ายๆช่วยๆกันดูจำไว้ ถึงแม้เราจะเป็นเด็กก็ตามก็ต้องเป็นข้อระมัดระวังอยู่ คืออย่างนี้เรียบร้อยปุ๊บด้านหน้ายังไงเราจะไว้อย่างนี้ด้วยไหมลงมาข้างหน้าอย่างนี้ไหม
ใช่ครับ
หน้าม้าเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วหน้าม้าต้องแบบโค้งอย่างนี้ด้วยไหมเนี่ยอันที่เก่าเนี่ยมันเป็นโค้งยิ้มยิ้มอย่างเงี้ยเห็นไหม
ใช่
อยากให้มันเป็นตรงๆหรือให้มันเป็นโค้งๆแบบเนี้ย
เอาเป็นตรงเลย
เป็นตรงดีกว่าก็คือเอาด้านเนี้ยขึ้นแต่ข้างๆไม่ต้องขึ้นแล้วถูกต้องไหม
ครับ
ให้มันเป็นแนวเดียวกันกับข้างๆถูกต้องนะโอเคครับแต่วันเนี้ยอาจจะแบบมียิ้มยิ้มอยู่หน่อยเนื่องด้วยข้างๆมันสูงมาก
ครับ
นะอาจจะแบบตรงได้อีกระดับหนึ่งขึ้นไปประมาณครึ่งเซน
ครับ
นะโอเคด้านบนนี่เอาออกไหม หรือไว้ยาวหน่อย
เอาไว้ยาวหน่อย
ไว้ยาวหน่อยนะอันนี้ไว้ไปนะแล้วก็เก็บช่วงด้านข้างเนี้ยลงมาตรงนี้หน่อย
ใช่ครับ
หลังวีไหมหลังวีไหม
หลังเอาเป็น
หรือไล่ๆแบบนี้แหละขึ้นแบบนี้แหละเหมือนเดิมมาทุยๆ
ครับ ไล่ๆครับผม
โอเคครับ ปัญหาหลักๆคือไอ้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมันหยิกบ่อยครับ มันหยิกบ่อย
ก็เลยโกนมันออกเหรอหรือยังไง
สั่งให้เขาโกนออก
ไปสั่งให้นะ เดี๋ยวรอยาวแล้วยืดเอานะ
ครับผม
คิดมากอย่าไปคิดมาก เราใช้เบอร์2ไป เริ่มเลยดีกว่านะครับเบอร์2ถ่ายเข้าไป
เริ่มบ่อยนะ
ผมเห็นอยู่เลยร่องรอยแต่ว่าแอบไป แซะมาอีกว่าเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมทำไมมันถึงสั้นขนาดนี้มันเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้ว
ไม่ เขาเอาไอ้ช่างตรงที่หน้าบ้านผมอะแต่ส่วนมากเขาจะเมาด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ตัดผมเมาด้วยเหรอ
จริงครับ
อืม
แต่ตอนนั้นร้านมันปิดหมดเลย
ก็เลยจำเป็น
ก็เลยต้องจำเป็นอ่ะมันยาว
จับตรงโอเคเขาหลังบอกพี่เจี๊ยบ
ครับ
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบเปิดร้านให้กูหน่อย
<laughs>
เออ นะเรียกได้เรียกได้ สบายสบายอย่าไปคิดมากนะพี่เจี๊ยบสบายสบายไป
ตอนนั้นผมมาปิดอะมีเขียนว่าป้ายปิด
บอกเหตุผลนี่ให้ว่าทำไมผมถึงต้องเปิด ไอ้ที่มันเป็นความจำเป็นจริงๆที่ช่วยผมหน่อยได้ไหมหรืออะไรก็ได้
อ๋อ
บอกเหตุผลของเรามาพอพี่ฟังเหตุผลเพราะพี่ ถ้าแบบลูกค้าไม่บอกเหตุผลพี่ก็ไม่สามารถเปิดให้ได้ในเชิงแบบเขาเรียกยามวิกาลนะ หรือยามแบบพิเศษที่มันเป็นเวลาปิดของมันนะ ถ้าเป็นเวลาปกติอ่ะพี่ก็จะไม่ปิดหรอกยกเว้นมันเป็นเวลาพิเศษจริงๆอย่างเช่น3
อ๋อ
ทุ่มไปแล้ว พี่ก็ไม่เปิดรออยู่ ถ้ามันไม่มีงานต่อ หรืออย่างเช่นวันพุธ หรืออย่างเช่นวันนักขัตฤกษ์ต่างๆ บางเวลาพี่ก็หยุดกับเขาบ้าง ไปนั่งรอนั่งรอ
ตอนนั้นผมมากับเพื่อนสองคน
แต่ว่าเรามาสามคน
ผมมากันสองคนวันนั้น
อ้าวมากับเพื่อนสองคนเราต้องมาสามคนนี่ก็เพื่อนสองคน
ไม่ใช่น้องน้องไม่มาด้วยอะ
บวกเราก็เป็นสาม อ่ะแล้วกินมากับเพื่อนกี่คน
ผมมากับเพื่อน
กี่คน
คนหนึ่ง
เออเมื่อกี้บอกเพื่อนสองคน เราเล่นเราเล่นหยอกหยอก
โอ้ยหนาว
เนี่ยมันเป็นกรรมของเรา เราบอกให้เขาปัดลงมาเสร็จแล้วเราก็ต้องมานั่งตรงนู้น
เสียงนี้แรงได้ใจเลย
เสียงเหมือนไอ้นี่ไงเครื่องสักอ่ะ
ใช่ เหมือนอยู่อะ
ไปตีหู
มันเป็นเรื่องธรรมดาอ่ะเอียงคอนิดหนึ่งเอียงคอนิดหนึ่ง จ๋าว่าไงจ๋า
ใช่ไม่ใช่
เอาผ้ามาส่งเหรอจ๋า
ใช่ค่ะ
เราก็จะได้กรอบสวยๆอย่างนี้ นะครับแต่ตรงนี้ยังขาวอยู่ก็ปล่อยไปก่อนแป๊บนึงก็หายนะก็ไว้อย่างนี้ไปก่อนเพราะไงผมตรงนี้ต้องปิดอยู่แล้ว
ครับผม
นี่นะครับนี่อ่ะเป๊ะป่ะ กรึบ
เฮ้ย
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 ดีดีดีอันนี้หน้าหมาที่เราจ้างมา
ครับ
น้าหมาหรือเอาน้าหมา
ฮะฮะ หน้าหมาหรือหน้าไม้ครับ
หน้าไม้ <laughs>
เมื่อกี้เราได้ยินไม่ชัดเราก็เลยเล่นเป็นหน้าไม้ดีกว่ามันดูไม่หยาบคายนะ
ใช่ครับหน้าไม้ดีกว่า
หน้าไม้ดีกว่า ไม่เปิดหรอกเขาอัดวีโออยู่ <laughs> เป็นไงขอกันดีนะ
ดีครับ
ดีนะผมก็สุภาพไง
ครับ
เพื่อนกันก็ขอกันอย่างนี้แหละพูดกันตรงๆ ถ้าเป็นคนอื่นแบบอารมณ์ไม่รู้จักกันอ่ะไม่รู้จักกันก็จะไม่พูดอย่างนี้นะเขาจะ คุณเปิดทำไม ผมทำงานอยู่คุณรู้ป่ะเห็นไหม ดึงตึงอีกไม่ดี เนาะไม่ต้องแบบคนเราก็ต้องแบบ หันมาเฮฮาด้วยกันบอกเหตุผลกันไป นั่นแหละคนที่เป็นงั้นนะครับอ่ะไปต่อนะครับผมถอดเบอร์2ไปแล้ว แล้วก็มาอยู่ที่การไล่ระดับนะครับ เราจะไล่ระดับตรงนี้นะครับผมไปข้างหลัง ขออนุญาตสอนคนใน YouTube ไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมทำแบบคลิปยาวไม่มีการตัดต่อเลยพูดคุยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่แหละสิ่งที่ผมอยากทำก็คือพูดคุยกัน แล้วก็แบบให้คนแบบมาฟัง แต่เป็นการแบบไม่เฮ้ยไม่ไฮอ่ะพูดเบาๆ พูดไปเรื่อยๆเราพูดกันแบบเรื่องราว คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าแบตเตอรี่เสียงมันดังเว้ยก็เลยจำเป็นต้องพูดดังไงตอนเนี้ย
ใช่
แต่ว่ากะจะทำแบบนั้นอะสิ่งที่บอกผมว่าแม่ง work จริงในคลิปผมแม่งมีประโยชน์หลายอย่างถ้าเอาแบบจริงๆนะ ผมบอกในเชิงเทคนิคกับหลายๆสิ่งไป ใครที่ทำได้แม่งน่าทำอ่ะจริงไอสิ่งที่ผมบอกอ่ะ ว่าน่าทำอ่ะช่อง YouTube เชื่อผมดิไปลองทำดู ทำมาเดี๋ยวพาไปทำ
มันต้องใช้อะไรบ้างครับ
ไม่ต้องใช้อะไรเลยน้องใช้โทรศัพท์น้องอ่ะ ตั้งใกล้ๆหน้าแล้วน้องก็หนังสือเล่มหนึ่ง ให้น้องก็อ่าน เข้าใจพี่ป่ะ
เข้าใจครับ
หรือไม่งั้นน้องก็เล่าเรื่องราวชีวิตก็ได้ เล่าเรื่องราวชีวิตตั้งแต่แบบน้องจำความได้เรื่องราวเป็นเรื่องราวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเกมอะใครๆก็ทำเชื่อพี่ดิ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะไปทำเล่าเรื่องราวชีวิต ชีวิตเจี๊ยบซาลอน แห่งฉะเชิงเทราแถวแถววัดหลวงพ่อ ชีวิตช่างตัดผมกว่า 20 ปี ของนายเจี๊ยบ เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกัน อะไรอย่างเงี้ยก็นั่งเล่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆจุดที่จำได้นะ
ครับ
เหตุการณ์เคยเจอลูกค้าประเภทไหน เช้ามาชีวิตต้องทำอะไรจนถึงเลิกงานจนอะไรเงี้ย เขียนเรื่องราวสคริปต์ต่างๆเราเรื่องราวอย่างเงี้ย <coughs> แต่ผมลูกค้าวันนี้ผมจะเล็งประเด็นไว้ว่าผมจะคุยเรื่องนี้ ก็อดซิลล่าปะทะคิงคองดูยัง
ดูแล้วครับ
ไอ้เป็นไงให้คะแนนเท่าไหร่
ผมให้ไปสี่ ผมให้ไปสี่ดาว
4 ดาว ก็อดซิลล่าปะทะคิงคองให้4 ดาว ทำไมถึงให้4 ดาวคะแนนเต็มเท่าไหร่กี่ดาว5 ดาวอ่ะ
ห้าดาวครับ
5 ดาวให้4 ดาว ทำไม
เพราะว่า
มีอะไรที่ทำให้ดาวอีกดาวมันไม่ได้อ่ะ ทำไม เขาได้ฟังเขาจะได้เอาไปทำฮอลลีวูดได้เห็นหรือแบบ เมืองนอกคนตั้งหนังเขาได้เห็นเขาได้อ๋อคนดูที่เขาให้เรา4 ดาวมันขาดไปดาวหนึ่งเพราะว่าเหตุการณ์นี้ เข้าใจผมไหม
เข้าใจครับ
มันคือการพัฒนาให้แก่คนอื่นเขา ทำเพื่อคนอื่นจริงๆการเป็นการรีวิวอะเราไปดูมาแล้วแล้วเราให้คะแนนว่าของมันดีจริงไหม หนังมันดีจริงไหมมันคือการบอกเขาให้เขาแก้ตัว มันเป็นสิ่งที่ดีนะดีกว่าเราเงียบนะ
ใช่
ลองคิดดูเวลาที่เราไปทำอะไรก็ตามสมมติมีคนมากินข้าวร้านเรา กินข้าวที่ร้านเราแล้วเขาหายไปเลย เรารู้สึกไงเสียใจไหม แต่สมมติถ้าเขาอย่างน้อยเขาบอกกับเราว่า เฮ้ย วันนี้ทำเผ็ดไปนะ ผมว่ามันเผ็ดไปเผ็ดกว่าทุกครั้งอะอย่างน้อยเราก็ปรับปรุงตัวได้คราวหน้าเขาก็มาใหม่ใช่ป่ะ นั่นแหละมันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เราควรที่จะได้รับคำบอกเล่าคำกล่าวตักเตือน ใครที่ตักเตือนเราอ่ะคนนั้นหวังดี ที่เขาไม่เลือกด่านะเขาเลือกตักเตือนนะ มันต้องแยกให้ออกด้วยด่ากับตักเตือนคืออะไร อ่ะเราไปต่อกับเรื่องของครับสี่ดาวสี่ดาวเต็ม5 ดาวทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เหตุผลในใจ
ไอ้ผลในใจผมคิดว่าคิงคองมันไม่มีอยู่จริงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องแล้วอ่ะไปต่อ นั่นคือเหตุผลของเรา
ใช่ครับ
เองไปดูทำไม <laughs> มันคือหนังประเภทนั้นอยู่แล้วหนังมันคือจินตนาการมันเป็น หนังที่ถูกแต่งขึ้นมาโดยเนื้อเรื่องเก่า ของ จะเรียกว่าสองสัตว์ร้ายก็ได้ สองพระเอกที่เป็น แนวของหนัง monster หนัง monster หนังปีศาจนั่นหนังอะไรหนังอะไร monster มันคืออะไร Monster มันคือ สัตว์ประหลาดมันคือสัตว์ประหลาดสัตว์ที่หน้าตาไม่เป็นปกติอะที่มันมีขนาดใหญ่กว่าปกติหรือมีความแปลกประหลาดแตกต่างกว่าปกติ เนี่ยเขาเรียกว่า monster ใช่ไหม
ใช่
หนังแนวเนี้ยคือหนังที่แบบมันเหนือจินตนาการอยู่แล้ว มันคือสิ่งที่มันไม่มีอยู่แล้วมันเลยเรียกว่าสัตว์ประหลาดไง เข้าใจพี่ป่ะ
เข้าใจครับ
เขาทำหนังสัตว์ประหลาดเราไปดูหนังสัตว์ประหลาดคุณต้องมองข้ามความเป็นสัตว์ประหลาดของเขาไป สิ่งที่ไม่มีอยู่จริงมันคือสิ่งที่มันเป็นจริงในหนังนั้นอยู่แล้ว เพราะหนังนั้นเขาต้องการเผยตรงนั้นออกมา อ่ะต่อครับแปลว่าตีไอ้แต้มดาวเดียวที่หายไปเนี่ยคือหนัง มันไม่เป็นจริงใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วหนังประเภทไหนที่เราจะให้5 ดาว
ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้ให้5 ดาว
ไม่ค่อยได้ให้5 ดาวเดี๋ยวเราหาที่ติของเราเอง ใช่ไหมเหมือนประมาณแบบเดี๋ยวมันก็ต้องมีเหตุที่เราจะต้องตัด1 ดาว ใช่ไหม ใช่ไหมจริงๆเราลองเล่าดิเราพี่จะได้ไปอธิบายให้ก็แบบคนที่เขาทำหนังเขาเข้าใจ ว่าทำไมเวลาที่คุณไปทำหนังคุณลงไปคุณทำดีแค่ไหนก็ตามทำไมคุณถึงยังได้4 ดาวอยู่ทำไมคุณถึงได้3 ดาว3 ดาวครึ่งเข้าใจปะ เวลาคนให้คะแนนเยอะเอ้ยอาจจะมีคนให้5 ดาวน้อยมากแต่คนให้4 ดาวเยอะทำไมคนถึงให้4 ดาวเยอะ อย่างเงี้ยเข้าใจผมไหม นั่นแหละสิ่งที่แบบเบื่อเพื่อเวลาที่แบบ วันหนึ่งพี่เจี๊ยบแม่งดังขึ้นมามีคนมานั่งฟังเงี้ย เขาจะเอาข้อนี้มาถกเถียงกัน แล้วมันก็ทำให้เราได้ดูหนังที่มันควรที่จะได้5 ดาวไง คุณอยากดูหนังที่แม่งโคตรสนุกปะล่ะ นั่นแหละเนี่ยวิธีของผมผมพยายามที่จะทำให้มันเกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้น คือการบอกเขาว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร เมื่อวานผมฟังบางคนมาบอกว่าหนังมันเดาทางง่าย รู้เลยดูแล้วรู้เลยว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรต่อรู้เลย เนี่ยอันนี้คือแนวเขา เราอยากได้แบบบุคคลพวกเนี้ยที่ให้เรา5 คะแนนหมายความว่าเราอยากไปทำหนัง ที่มันเดาทางง่าย ถูกป่ะ ฉีกเลยฉีกแนวเลย อยู่ดีพอปลายเรื่องปุ๊บก็อดซิลล่าถือตอร์ปิโดยิงใส่
<laughs> แล้วมันตัดต่อครับ
ฉีกเลย เอ้าใช่ไหมมันจะได้แบบฉีกไงเดาทางยากเฮียใครทำหนังวะเนี่ย นั่นแหละมันควรเป็นอย่างนั้นแหละ เพื่อฉีกกฎไงฉีกความแบบความรู้สึกของเขาเขาต้องการอย่างนั้นถ้าคุณต้องการซื้อคนแบบนั้นด้วย5 ดาวคุณจะต้อง ให้สิ่งที่เขาอยากได้ เดาทางยากแต่ผมเชื่อว่าสมมติถ้าคุณไปตามคนเหล่านั้นเนี่ย มันจะทำให้ผลงานของคุณเพี้ยนเปลี่ยนไปและคุณจะไม่ได้คนที่คุณเคยได้ เหมือน ถ้ามีคนมาบอกว่าคุณ ทอดไข่เค็มไปหน่อย คุณก็เลยเอาน้ำตาลไปโรยไข่ เข้าใจผมป่ะ
เข้าใจครับ
อ่ะคนที่กินหวานอ่ะก็จะเข้ามากินร้านคุณแต่คนที่กินปกติอ่ะเขาจะเลิกกิน หมายความว่าคนที่กินหวานมีกี่คน มีจำมันมีน้อยคนที่กินหวานจริงแต่คุณอ่ะไปยอมทิ้งคนจำนวนมากเพื่อจะไปเอาคนจำนวนน้อย
คนเดียว
เข้าใจผมป่ะ
ครับ
แต่แลกด้วยความคุ้มเหล่านั้นเนี่ย คุ้มค่าไหมพอใจไหมยินดีไหม เข้าใจอารมณ์ผมใช่ป่ะ นั่นแหละ อันนั้นคือความเป็นจริงเนี่ยเหมือนอย่างที่ผมขายอะ ลูกค้าเป็นยังไงผมก็จะแบบคุยกับลูกค้าสไตล์นั้นลูกค้าเด็กเนี่ยผมก็จะคุยแบบอย่างเงี้ยเฮฮาสนุกสนานไปเรื่อยๆแล้วลูกค้าผู้ใหญ่ผมจะคุยสาระหน่อย เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
ตัดแล้วนะ
ครับ
หลับตา
ตัดขึ้นอีกขึ้นอีก
เฮ้ยใจเย็นเอาจริงดิ
<laughs>
เก็บเรื่องราวที่มีแต่เรา เยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยดีดี เนี่ยครับผมกลไกง่ายๆของการตัดผมของผมคือ ไม่ทำให้เจ็บ โดยการใช้มีดโกน ผมจะไม่ใช้มีดโกนเลยการตัดผมของผมทั้งหมดจะไม่ใช้มีดโกนเลยนะครับผม เนื่องด้วยผมไม่ได้รู้สึกว่ามันดี แต่รู้ว่าในความเป็นจริงคืออะไร เวลาผมพูดเนี่ยผมพูดอย่างเงี้ยผมจะพูดกับลูกค้าบอกว่ามันไม่ดีหรอกเวลาเขาใช้มีดโกนแล้วอ่ะความคมของมีดโกนมันจะถากผิวออกไปมันทำให้เราแสบมันทำให้เราเป็นแผลมันทำให้เราแบบอาจจะติดเชื้อได้อาจจะนู่นนี่นั่นแต่ในความจริงอ่ะจริงๆเลยอ่ะในธาตุแท้จริงๆ คือผมใช้มีดโกนไม่เป็น เฮ้ยอันนี้เรื่องจริง เนี่ยเห็นไหมผมเลือกที่จะเปิดความจริงเห็นไหมเปิดความจริงคุณก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยผมนี่จริงนะผมเป็นอย่างนี้จริงๆนะแต่ผมไม่เลือกที่จะบอกเวลาที่เรา จะไม่รู้จักกันเราจะไม่บอกงี้
ใช่
แต่พอสักพักหนึ่งพอเรารู้จักกันเราก็จะบอกว่าอ๋อที่ผมไม่ใช้มีดโกนเพราะว่าผมใช้มีดโกนไม่เป็นผมก็เลยต้องหาข้ออ้างมาเพื่อ ทับถมการใช้มีดโกน มีดโกนจะได้ไม่เด่นไง
ครับ
เพราะว่าผมไม่ใช้มีดโกนให้มีดโกนเด่นผมก็ตายดิถูกป่ะงานผมจะไปขายใครอ่ะ เนี่ยกลไกเหล่านี้เนี่ยคือกลไกการค้าทั้งหมด อ่ะเราลืมไปเลยเรื่องที่พี่บอกเมื่อกี้ มีดโกนพี่ไม่ใช้มีดโกนเพราะว่า
พี่ใช้ไม่เป็น
ไม่ได้ลืมไปก่อนดิ ลืมไปก่อนอ่ะพี่ใช้ไม่ใช้มีดโกนเพราะว่ามีดโกนมันไม่ดี เราลืมเรื่องเมื่อกี้เรื่องความจริงไปก่อนเอาเรื่องหลอก มาคุยกัน
ครับ
รับได้ไม่มีปัญหา
เอาเลย
เรา
ยังครับ
ใช้มีดโกน
กำลังตัด
บางคนใช้มีดโกนแต่ว่ามีดโกนเราจะรู้ได้ไงว่ามันสะอาด
ใช่ครับ
เรารู้ได้ไงว่ามันปลอดภัยเราจะรู้ได้ไงว่ามันไม่บาด เห็นป่ะอันนี้คือข้อเสียที่เรายกขึ้นมาด้วยสมองของเรา สอนให้แบบตอบคนไปอย่างนั้นเพื่อให้เขาเบนเอียงไปทางเรา
เดี๋ยวผมไปด้วยนะไป
ได้ครับได้ครับเปิดประตูไปแล้วเลย เอียงมาทางเรา แล้วก็ ทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเข้าใจเรา ในสิ่งที่เราพูดในสิ่งที่เราปฏิบัติในสิ่งที่เรายึดถือนั่นคือการ บอกให้ลูกค้า รู้สึกเหมือนเรา ถ้าลูกค้ารู้สึกเหมือนเราคราวหน้าลูกค้าจะมาหาเรา เข้าใจผมไหม
เข้าใจครับ
เนี่ยเห็นไหมคราวหน้ามาหาพี่ละเพราะเราเข้าใจพี่ละ
ใช่ครับ
เราเคยเชื่อว่าทุกการโกหกมันคือเรื่องผิดถูกปะ
ใช่ครับ
ถ้า <coughs> ทุกการโกหกเป็นเรื่องผิด ถ้าเกิดว่าเราเป็นทหาร แล้ว เราจำเป็นจะต้องบอกกับครอบครัวและครอบครัวหนึ่งว่า ลูกชายเขาตายโดยที่ ลูกชายเขาอะไปขี้โกง อะไรก็ตามแล้วเขาโดนยิงตายโดนวิสามัญตายเราจะต้องไปบอกกับครอบครัวเขาอย่างนั้นอะแล้วครอบครัวเขาต้องเสียใจมากเราเลือกที่จะบอกว่า คนที่ตายอ่ะ เขาดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาทำทำเพื่อประเทศชาติแล้ว เข้าใจผมไหมมันคือการถนอมจิตใจของคนที่ได้รับฟังถูกปะ
ใช่ครับ
คุณยินดีที่จะโกหกไหม เพราะการโกหกทำให้เขายังไปต่อได้ถ้าคุณไม่โกหกเขาจะต้องตายตรงนั้นเหมือนกันอีกคนคุณยินดีปะ
ไม่ยินดี
เออนั่นน่ะสิเห็นป่ะการโกหกบางอย่างมันอยู่ที่จุดประสงค์ของการโกหกด้วย ทำไมคนเราถึงต้องโกหกถ้าโกหกด้วยความสนุกเป็นสิ่งไม่ดีแน่นอนแต่ถ้าโกหกด้วยจิตอุ๊ยขอโทษขอโทษตีหูตีหู แตกไหมไม่แตกครับอยู่ดีนะโอเคขอโทษด้วย
ไม่แตกครับ ครับ
หมุนใหม่หมุนใหม่ ถ้าโกหกด้วยจิตใจดีอะจำเป็นที่จะต้องโกหกอะ สำหรับผมถือว่าเป็นเรื่องไม่ผิด มันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องโกหก เห็นไหมพอเขาเข้ามาสไปเข้ามาปุ๊บเราก็เลยพูดอะไรไม่ออกเลยทีเดียว
ครับ
โอ้ นินทาสไปอยู่ไง
<laughs>
เดี๋ยวเราไปดูนะครับในคลิปว่าเรานินทาสไปว่าอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราสไปก็จะไปดูในคลิป นะผมได้1วิวแล้ว
ครับผม
เห็นไหมเนี่ยวิธีการง่ายๆเป็นกลไกเป็นกลไกทุกอย่างแหละครับมันเป็นเกิดแก่เจ็บตายครับไม่มีอะไรจีรัง สิ่งที่เราสร้างอยู่ก็สร้างเพื่อตัวเราในอนาคตครับผม ไม่รู้ว่าโลกหลังความตายเป็นยังไงไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นยังไงทุกอย่างเป็นการจินตนาการล้วนๆเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยเรากระทำความดีเพื่ออะไรเพื่อให้เราอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุขนั่นเอง เห็นป่ะทั้งหมดทั้งมวลแล้วผมไปบวชดีไหม ดูเหมือนจะธรรมะเกินไปแล้วนะเจี๊ยบ
<laughs>
เอ้าก้มนิดนึง ครับผม เจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บครับ
ไม่เหลือ
<laughs> แล้ววันนี้ขายของไหมเนี่ย
วันนี้หยุดครับ
วันนี้หยุดทำไมถึงหยุดวันอะไร
วันนี้วันพฤหัสครับ
หยุดวันพฤหัสเหรอ
ส่วนมากจะหยุดวันพฤหัสบ่อยที่สุดครับแต่ว่าไม่ได้หยุดเดือนหนึ่งหยุดประมาณสัก2
เพราะว่า
วันครับ
อ๋อเดือนหนึ่งหยุด2 วัน
ครับผม แต่ไม่ใช่หยุดไปวันพฤหัสทุกวันนะ
อืม
เป็นเดือนหนึ่งนะ
แล้วตัดผมร้านพี่นี่รู้ค่าบริการร้านพี่ยังไง
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
เดี๋ยวก่อน เรามาตัดผมร้านพี่โดยไม่รู้ค่าบริการร้านพี่ได้ไงวะ ใคร แล้วใครจ่ายให้เรา
ฮะ
ใครจ่ายให้เราจ่ายเองเหรอ
แต่เองครับ
นั่นน่ะสิเดี๋ยวก่อนเราจะไปใช้บริการที่ไหนตั้งแห่งเราต้องควรรู้ว่าเขามีค่าบริการเท่าไหร่ดี
ผมไม่เคยมาตัดนะครับ
นั่นน่ะสิไม่เคยมาตัดก็ถามได้ เห็นป้ายไหมเนี่ยข้างหลัง โอเคไหมกับราคา โน่นขวามือสุดสีเหลือง
ครับ
โอเคอยู่ใช่ไหม
ครับ
โอเคครับโอเคตามนั้นเลยครับ
ผมมองไม่เห็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนโอเคเราก็โอเค เหมือนกันแหละ
พี่น้องครับ
เอาเป็นพี่น้องกันเหรอ
ครับ
ครับ
ตรงไหนวะ ไม่เห็นเหมือนเลยเดี๋ยวไว้ทรงเดียวกันนะเดี๋ยวต่อไปไว้ทรงเดียวกันนะ
แต่บางคนเขาบอกฝาแฝดทำไมหน้าเหมือนกัน
เฮ้ยจริงดิ
จริงครับ
บางคนนะบอกทำไมไม่เหมือนกัน
อันนี้ดูแบบ ได้ทรงผมมั้งทรงผมมันเลยทำให้แบบบุคลิกมันเปลี่ยน ผมว่าอันนี้ดูยาว
ไม่ตอนก่อนเป็นทรงนักเรียนครับ
ๆอ๋อ เรียนหนังสือ
ครับ
เรียนที่ไหนเราเรียนที่ไหน
สมาคมครับ
สมาคมศิษย์เก่า
ครับผม
อาชีวศึกษาฉะเชิงเทราไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวครับ
<laughs> โอ้ผมตามขอโทษทีโอ้ยผมตามเข้าไปที่นิ้วแล้ว
เอา
แป๊บนึงแป๊บนึง
แหลมขนาดนั้น
เออจริงอันนี้เรื่องจริงเดี๋ยว
อ๋อ
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงสอนให้เป็นอุทาหรณ์ให้แก่ บุคคลทั่วไปด้วยนะครับผมคนเรานะครับเห็นป่ะไม่รู้ มันต่ำได้จริงๆเฮ้ยถอยมาหน่อย ผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า มันต่ำได้จริงๆเดี๋ยวผมจะถอนให้ดู โอ้
แปลว่าเนื้อบางอะ
ใช่เนื้อผมบางแห้งด้วยนะครับผมทางไหนวะ
ใช่
ไหนอยู่ปลาย
ไม่ค่อยชัดลองเอามือบังนั่นแหละครับ ใช่ไหมเห็นไหม
ไม่เห็นนะไม่เป็นไรเนี่ยแต่เราเห็นใช่ไหม
เห็นครับ
เราอยู่ตรงนั้น
เห็นครับ
ไม่ทันแล้วโอ้ยอยู่เนี่ย เนี่ยตามคือจุดที่โผล่มาเนี่ยแต่ตรงเนี้ยคือจุดที่ตำเข้าไปทั้งหมดนะ เนี่ยอันนี้คือตำเข้าไปในเนื้อทั้งหมด
ลึกอยู่นะ
ลึกอยู่ลึกอยู่ ถ้าลึกแปลว่ายาว จำไว้ถ้าลึกแปลว่ายาว อ่ะมีคนทะลึ่งหนึ่งคนอันนี้ไม่ทะลึ่ง อันนี้คือคนทะลึ่งดูไว้ถ้าพูดอะไรที่มันกำกวมนะกำกวมขึ้นมาปุ๊บมีความแบบทะเลนทะลึ่งลามกอยู่นิดๆแล้วมีคน
ยิ้ม
ใช่คนนั้นลามกรับรองได้ ใช่ไหมใช่
ครับ
<laughs> ยอมรับกันดีๆ
ไม่ดิ้นนะ
นะ
ไม่ดิ้นมือแล้วนะ
ไม่ดิ้นนะครับไม่ดิ้นนะครับ
ครับผม
มันจะเป็นบางทีบางทีบางครั้ง บางครั้งบางรอบบางรอบบางทีบางทีบางครั้งบางครั้งบางรอบ
แปลว่าผมเป็นคนแรกใช่ไหม
ฮะ
หรือ
ไม่คนแรกของวันนี้ครับพี่ทิม <laughs> เป็นคนแรกของวันนี้ที่ทำร้ายผม
เรียบร้อย วันนี้ผมจะโชคร้ายใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
อ๋อ
โชคร้ายทำไม ผมไม่ได้สาปแช่งใคร
ก็ อ๋อ ไม่ ผมทำให้คนอื่นเจ็บไง
เฮ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีใครที่ไม่ทำให้ใครเจ็บหรอกรู้ป่ะ อะไรที่ไม่พึงพอใจอ่ะใครไม่พึงพอใจมันก็เจ็บหมดทุกคนแหละ รู้ว่าอะไรคือไม่ดีอะไรคือดี อะไรก็ตามที่เราไม่ชอบเวลาคนอื่นทำกับเราเราก็จะว่าไม่ดี ถูกต้องไหมเพราะเราไม่ชอบเราไม่โอเคเราไม่ได้มันคือการทำร้ายแต่ถ้าเมื่อใดที่เราชอบสิ่งที่คนอื่นทำให้เราเราชอบมันคือสิ่งที่ดีถูกต้องไหม
ครับ
นั่นแหละแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมาย
ครับ
ดีหรือไม่ดีอยู่ที่ตรงนั้นแหละ
งั้นเราชอบสีดำแล้วคนอื่นเอาสีแดงมาให้ก็ ไม่ชอบ
สีแดงไม่ดีใช่
ก็ไม่ดีครับ
ใช่ เอ๊ะสีอะไรดีที่สุดคุณชอบสีอะไร
สีดำครับ
คุณชอบสีดำเห็นไหมสีดำดี สีอื่นไม่ดีไหม
ไม่ครับ
ไม่แต่ว่าสีดำดีแต่ถ้าคุณไม่ชอบสีอะไร
ใช่ครับ ไม่ชอบพวกสีแดงสีเทาอะไรเงี้ย
สีแดงสีเทาไม่ชอบเวลาที่ปุ๊บมีคนเอาสีแดงหรือสีเทามาให้เราแบบชัดเจนมากอ่ะดีป่ะ
ไม่ดีครับ
ไม่ดี
นั่นไงเห็นป่ะ
ไม่ชอบ
ก็เราไม่ชอบ
นั่นคือความไม่ชอบ นั่นแหละก็คือสิ่งไม่ดีสำหรับเรา ทุกอย่างมันเป็นอย่างนั้นแหละครับดีไม่ดี
ผม
แล้วก็โชคอยู่ที่ความเชื่อครับ ถ้าเราเชื่อว่ามันร้ายอ่ะมันก็ร้ายถ้าเราเชื่อว่ามันไม่ร้ายมันก็ไม่ร้ายเพราะมันคือโชค โชคมันเกิดจากความรู้สึกนะรู้ป่ะ ความรู้สึกด้านบวก ของเราหรือความรู้สึกด้านลบของเรา ถ้าเรารู้สึกถึงความรู้สึกด้านบวกทั้งหมด ไม่ว่าเราจะเจออะไรก็ตามทุกอย่างเป็นสิ่งดีเว้ย เข้าใจป่ะเราจะมองข้ามสิ่งร้ายๆไปเพราะว่าเรามีความรู้สึกด้านบวกอยู่ แต่ถ้าเมื่อใดที่เรามีความรู้สึกด้านลบเว้ยแล้วเราก็เจอพบเจอกับทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเราก็มองเป็นเรื่องลบเว้ย เข้าใจผมป่ะ
ครับ
ให้แม่งดีให้ตายมันก็ไปเป็นเรื่องร้ายทั้งนั้นอ่ะ เพราะเราไม่รู้สึกว่ามันดีอ่ะ เราต้องเปลี่ยนความรู้สึกด้านบวกเข้ามาแทน ชีวิตคนเราต้องมีความบวกนิดนึง เราเจอหน้าใครไม่พึงพอใจเล่นกับกูไหมฟาดเนี่ยเข้าใจป่ะ
ครับ
<laughs> บวกไงบวก
พร้อมบวก
พร้อมบวก
เปิดก่อน
เปิดก่อนได้เปรียบ ปล่อยเข้าไปพวกนั้นมีอยู่ประมาณ20คน
เรียบร้อย
เรามาคนเดียว
กลับบ้าน
<laughs> สบายตัวสบายตัว ครับเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวให้ไปสระผมก่อนอันนี้ก็เป็นทรงที่ถูกแก้โดยช่างเจี๊ยบนะครับผมทรงก็จะเป็นประมาณอย่างนี้มีหน้าม้านะครับแล้วก็ขอบขึ้นมาเป็นคล้ายๆทูบล็อกนิดนึงนะครับ ให้ดูข้างๆให้ดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังนะก็บีออกไป ก็จะไว้ด้านบนยาวนะฮะเป็นเหมือนประมาณตรงคนนี้ต่อไปเลยครับหน้าเลี้ยงจากอันนี้ไปสู่อันนู้นนะครับผมโอเคไปด้านหนึ่ง ด้านข้างนู้นมั่ง โอเคเห็นเหมือนกันหมดทุกคนไปหมุนต่อหมุนต่อ หมุนไปเรื่อยนะครับหมุนไปเรื่อย
ไม่ใช่อะครับ
เอาละ <laughs> นึกว่าจะไปห้างหมุนไปเรื่อย
มันไม่ได้
เรียบร้อยเรียบร้อย
ครับ